เขาต้องจดจำเรื่องนี้เขาไม่เคยจำแต่เขาเคยพูดว่านุ้ยเดี๋ยวพี่จะตอบแทนให้โดยการที่เราจะนัดกินข้าวกันเป็น
แน่ๆ กินข้าวกัน
แล้วได้กินยัง
นุ้ยแม่ตั๊กพี่เป๊ก3 คน
จนโควิดกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นแล้วทุกวันนี้เราก็
ยังไม่ได้อะไรกันด้วยกันเลยฮะ
วันนี้เห็นบอกว่าคุณนุ้ยเนี่ยมีเรื่องอึดอัดที่แบบว่าเคยบอกกันไว้กับเป๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้สัญญาที่เคยให้ไว้อะจนถึงทุกวันเนี้ย
ฮะ
เมื่อไหร่จะทำตามสัญญาสักทีคืออะไร
สัญญา
มีสัญญาหนึ่งฮะ
เคยสัญญาอะไรกับนุ้ย
ก็คือนุ้ยคิดเสมอเลยว่าทำไมเจอกันทุกครั้งเนี่ยเขาจะจำได้แต่เรื่องราวดีๆของเราในเรื่องของการให้คอนแทคช่างมาล้างสระ เอาคนมาล้างสระน้ำอะไรเงี้ยเขาจำได้แต่เรื่องนี้แ
ครูบอย
อ่า
ต่ไอ้เรื่องตอนที่เขาเป็นโควิดอ่ะและเราอ่ะดันด้นไปซื้อยาส่งไปให้เขาเขาไม่เคยจำ
อ๋อเหรอ
เขาไม่พูดถึง
เออเออ
คือ แต่ชื่นชมจังเลยเรื่องหาคนล้างสระให้อ่ะ
เออเป็นไงล่ะ
เออ
แต่
ตอนนั้นมันเป็นไข้บางทีมันก็ความจำเสื่อมไหมล่ะ อุ้ยติดใจเรื่องนี้หรอ
คือช่วงนั้นน่ะ ใครเป็นโควิดเราก็ต้องแสดงความห่วงใยกันเป็นพิเศษเพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าอะไร
ครับครับ
เดี๋ยวนะ
ยังไง
ก่อนจะแสดงความห่วงใยขอพูดก่อนได้ไหม
เออ
ว่า
ทุกครั้งที่เป๊กไปถ่ายรายการกับนุ้ยแล้วเป๊กกับนุ้ยก็คือเป็นคน panic เหมือนกันเชื้อโรคหรืออะไรต่างๆแต่นุ้ยเขาเป็นเยอะกว่าเป๊กเป๊กก็ต้องคอยประคับประคองดวงจิตนุ้ยว่าไม่เป็นไรนุ้ยทุกคนสวอปจมูกมาแล้วไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเราทำงานแล้วสนุกไปด้วยกันนะสนุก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 พอกลับบ้านเช็คไทม์ไลน์ในความซวยของทุกๆครั้งกับเป๊กกับนุ้ยมักจะมีวันรุ่งขึ้นในกลุ่มเราสมมติเราเจอกันวันนี้วันรุ่งขึ้นมักจะมีคนเป็นโควิดเสมอ แล้วเราก็จะคุยกันด้วย
ใช่
เป็นโควิดแล้วคนนั้นเป็นแล้วแล้วเราจะเป็นไหมเราจะเป็นไหมเราก็ไม่เป็นเราก็ผ่านมาได้แล้วเวลาทุกครั้งที่ไปเจอถ่ายรายการกันมันก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นโควิดอยู่เสมอแล้วเราก็จะผ่านมาได้แต่ก็มีวันหนึ่งที่ไปเกมใช่
เขาเกมปุ๊บเราก็ถามโทรศัพท์ไปถามเขาว่าพี่เป๊กมียาหรือยังเขาให้กินไอ้ตัวนี้นะมันน่าจะหายเร็วนะ
เกม แล้วตอนนั้นมันขาดตลาด
พี่ไม่มีหาซื้อไม่ได้เลยไอเราก็ด้วยความที่แบบว่าหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องหาซื้อให้บ้านเขาอยู่โซนซาฟารีเวิลด์ฮะมันไกลหนูก็แบบว่าเอาไงดีว่าเปิดแอปที่ขายยาฮะเปิดแอปขายยาแล้ว
อ่า ตายอยู่ไกลจังเลยบ้านนอกอ่ะ
ก็เข้าไป
คุณอยู่ติดกับฉัน2 กิโลเมตรค่ะ คุณอยู่เลกาซี่ค่ะ
บ้านนอกอยู่ดีทั้ง
บ้านนอก
ใช่
เหรอ
คู่
แล้วเชื่อเปล่าว่า
สู้บ้านก็ไม่ได้อยู่คลองหก
อยู่ไหน
หนูก็เข้าแอปเสร็จปุ๊บหนูก็ไม่รู้ว่าบ้านเขามันอยู่โซนไหนเพราะว่าในแอปเนี่ยเขาจะระบุเลยฮะว่าโซนนี้ร้านยาใกล้จะอยู่ตรงนี้แล้วร้านยานี้จะส่งยาไปถึงบ้านนี้ได้เราก็แบบว่ามันอยู่โซนไหนอะไรยังไงหนูก็ต้องดันด้นโทรศัพท์ไปหาเขาว่าแบบพี่ช่วยหน่อยได้ไหมแล้วตัดเงินยังไงเขาบอกว่าตัดในระบบไม่ได้ค่ะตัดระบบไม่ได้พี่เอาบัญชีพี่มานู่นนี่นั่นโน่น
ยากเย็น
เราก็ต้องโอนไปเสร็จปุ๊บแล้วพี่เรียกมอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหมเอาไปส่งที่บ้านหลังนี้อะไรเงี้ยทำเป็นเรื่องไปราวเราก็มีความรู้สึกว่าว่า
เขาต้องจดจำแน่ๆ
เขาต้องจดจำเรื่องนี้เขาไม่เคยจำแต่เขาเคยพูดว่านุ้ยเดี๋ยวพี่จะตอบแทนให้โดยการที่เราจะนัดกินข้าวกันเป็น
กินข้าวกัน
แล้วได้กินยัง
นุ้ยแม่ตั๊กพี่เป๊ก3คน
จนโควิดกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นแล้วทุกวันนี้เราก็
ยังไม่ได้อะไรกันด้วยกันเลยฮะ
เออ
เอานะ
เอานะ
ไม่
แต่ก็รักกันแหละ
มันไม่ใช่ว่าจะไม่ไปกินนะแต่ว่า3คนน่ะเราอ่ะต้องบอกว่าเราทำงานกันเยอะมากแล้วเวลาเป๊กว่างนุ้ยก็ไม่ว่างเวลานุ้ยว่างเป๊กก็ไม่ว่างบางทีแม่ตั๊กก็ไม่ว่างเราจะหาคิวว่างมากๆมันยากเพราะฉะนั้นคนที่จะติดต่องานเป๊กนุ้ยแล้วก็แม่ตั๊กช่วยไม่ติดต่อเราสักเดือนหนึ่งนะคะเราจะได้มีเวลาไปกินข้าวด้วยกัน
ว่าง ยาก โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอเอาขอแค่วันเดียวให้ทุกคนน่ะที่จะติดต่อ
อุ้ย เอาได้ไหมนุ้ยได้ไหม
เป็นพี่คนเดียวได้ไหม